สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมช่องป๊อป channel นะคะ ป๊อปจะพาทุกคนมารู้จักกับโป๊ยเซียนนะคะ มีพี่ท่านหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องปลูกโป๊ยเซียนวันอะไรนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล วันนี้ป๊อปจะมาตอบนะคะว่าจำเป็นหรือไม่นะคะ ถ้าเป็นตามความเชื่อนะคะ ก็อาจจะมีวันที่จะต้องปลูกแล้วก็ทิศทางในการปลูกนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราจะปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไปเราก็สามารถปลูกได้ทุกวันเลยนะคะ ทุกคน ทีนี้จะมาเข้าเรื่องกันนะคะ ในเรื่องของโป๊ยเซียนต้นไม้มงคลนะคะ ในความเชื่อเนาะ ในความเชื่อนะคะ ต้นโป๊ยเซียนเนี่ยจะเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่คนไทยจะนิยมปลูกนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้ครอบครัวนะคะ รวมถึงตัวเราและครอบครัวเรานะคะ จะมีโชคลาภทำให้ครอบครัวนะคะ สงบสุข แล้วก็ต้นโป๊ยเซียนยังเป็นต้นไม้เสี่ยงทายนะคะ โดยเชื่อว่าหากบ้านไหนที่ปลูกต้นโป๊ยเซียนออกดอกได้ครบ 8 ดอก ก็จะมีโชคลาภเงินทองทำให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เพราะต้นโป๊ยเซียนเป็นต้นไม้ตัวแทนของพระเจ้าทั้ง 8 องค์ ที่จะนำความเจริญรุ่งเรืองและคุ้มครองผู้เป็นเจ้าของ เคล็ดลับและการปลูกโป๊ยเซียนตามความเชื่อนะคะ ก็จะแนะนำให้ผู้ที่มีอายุนะคะ หรือว่าญาติของเรานะคะ ปู่ย่าตายายนะคะ หรือว่าคนที่มีอายุในบ้านนะคะ จะเป็นพ่อแม่ก็ได้นะคะ ปลูกต้นโป๊ยเซียน ในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งเป็นทิศที่เป็นมงคลนะคะ จะยิ่งเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะนำพาโชคลาภมาให้แก่เจ้าของบ้านนั้นๆนะคะ และวันที่ควรที่จะต้องปลูกต้นโป๊ยเซียนก็ควรที่จะเป็นวันพุธนั่นเองนะคะ ตามความเชื่อของคนโบราณ อันนี้ป๊อบแค่มาเล่าให้ฟังเป็นความเชื่อนะคะของสมัยก่อนนะคะ โบราณหรือคนที่จะปลูกตามความเชื่อนั้นๆนะคะ และที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ สีที่ควรจะเลือกปลูกก็ควรจะเป็นสีเหลืองกับสีส้มนะคะทุกคน แต่ทีนี้ถ้าเราจะปลูกโป๊ยเซียนเป็นไม้ประดับเท่านั้นเราก็สามารถปลูกได้ไม่จำกัดวันแล้วก็ไม่จำกัดสีนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะป๊อบก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Pop Channel ด้วยนะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน คลิปหน้าก็เดี๋ยวจะทำอะไรก็เดี๋ยวไว้รอติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ